สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมา เรายังคงต่อเนื่องกันตามข่าวนะครับของสถานการณ์โควิดประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่หนึ่งเมษายนก็เรียกว่าเกือบจะครบครบหนึ่งอาทิตย์ ถ้าปัดเป็นตัวเลขกลมๆก็ถือว่าสักหนึ่งอาทิตย์แล้วล่ะครับที่ทาง ท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ประกาศพรกฉุกเฉินแต่ว่าในส่วนของการประกาศพรกฉุกเฉินเนี่ยดูแล้วจะเป็นเพียงในส่วนของการ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนคนไทยแล้วก็ ภาคเอกชนทั้งหลายบริษัทภาคเอกชนทั้งหลายออกนโยบายต่างๆเช่นให้พนักงานทำงานอยู่ที่บ้านหรือว่าเหลื่อมเวลาการเข้าทำงานต่างๆนะครับแล้วก็เป็นการเน้นย้ำขอความร่วมมือให้ประชาชนเนี่ยงดเคลื่อนย้าย ข้ามจังหวัดแล้วก็ร้านอาหารต่างๆก็คือให้เป็นให้เป็นไปในลักษณะที่ว่าสั่งไปกินที่บ้าน คือโดยรวมแล้วเนี่ยจะเป็นลักษณะของการขอความร่วมมือมากกว่าที่จะบังคับใช้นะครับโดยเมื่อเที่ยงโดยเมื่อก่อนเที่ยงวันนี้นะครับผมมีโอกาสที่จะได้นั่งฟังทางสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที เนี่ยท่านนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินซึ่งเป็นโฆษกของสบคนะครับหรือว่าศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั่นเอง ก็ได้ฟังท่าน ชี้แจงนะครับถึงเรื่องของสถานการณ์ความเป็นไปในเรื่องของโรคระบาดตัวนี้นะครับของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยคือตอนนี้เนี่ยยอดประเทศไทยเนี่ยผู้ติดเชื้อ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าคนแล้วตีว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับนั่นเอง ก็ผมดูแล้วน่าจะไม่หยุดนะครับน่าจะแตะ สองพัน ผมดูแล้วในไม่กี่วันนะครับแล้วก็ในส่วนของยอดผู้ ผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยคือเป็นหลักร้อยตอนนี้นะครับต่อวันเนี่ยยังคงเป็นหลักร้อยนะครับเป็นร้อยร้อยร้อยยี่สิบมั่งร้อยสามสิบมั่งร้อยสิบมั่งเกินหลักร้อยนะครับต่อวันแล้วก็ ที่สำคัญคือผู้เสียชีวิตตอนนี้สิบสองคนแล้วนะครับในประเทศไทยก็ ดูดูแล้วเนี่ยหลายภาคส่วนก็พยายามออกมาคุยนะครับว่าดูเหมือนพรกฉุกเฉินที่ท่านนายกประกาศออกมาเนี่ยน่าจะเอาไม่อยู่เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับเป็นแค่ขอความร่วมมือซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังเหมือนไม่ใช่ยาแรงนะครับยังไม่ ดูแล้วเหมือนภาคส่วนเขาแต่ละภาคส่วนเขาตอนนี้เหมือนเรียกร้องว่าน่าอาจจะต้องไปถึงขั้นประกาศเคอร์ฟิวคือไม่ให้มีการเคลื่อนไหวละ รณรงค์นะครับคือเจ็บแต่จบนะครับยอมดีกว่าเพราะว่าดูแล้วขอความร่วมมือยังไงก็ตามเนี่ยแต่ก็ยัง เหมือนกับยังไม่จริงจังนะครับเพราะว่าแล้วพี่น้องชาวไทยก็ ก็ร่วมมือกันดีอยู่นั่นแหละแต่ว่าก็ยังไม่ยังไม่มากพอคือเรียกว่ายังดีไม่พอนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ยังมีการออกไปทำนู่นทำนี่นะครับแล้วก็เคลื่อนไหวต่างๆมันเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดอย่างที่บอกไปนะครับ แม้ว่าบริษัทห้างร้านเอกชนหลายๆที่พยายามปรับตัวตอนนี้นะครับก็คือให้พนักงานทำงานที่บ้าน หนึ่งนะครับทำงานที่บ้านสองคือมีการปรับรูปแบบการทำงานอาจจะให้มีการทำงานที่ตั้งโต๊ะให้ห่างกันนะครับนั่นเองก็ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ว่าก็ยังคงยังคงเป็นจุดที่ทำให้เกิดการแพร่แพร่แพร่ระบาดได้อีกนะครับแล้วก็ ในส่วนของห้างร้านบางที่ผมฟังจากทาง แถลงการวันนี้ของสบคเนี่ยก็คือ ยังมีร้านอาหารบางร้านนะครับที่ยังปล่อยให้ลูกค้าเนี่ยนั่งทานในร้านนะครับนั่นเองแล้วก็ มันก็ยังเป็นจุดที่ทำให้เกิดการระบาดยังได้อยู่ก็เรียกว่า เหมือนกับยังไม่จริงจังสักทีเดียวนะครับอันนี้ล่าสุดที่ผมส่งมาทางในไลน์เนี่ยในสื่อทางไลน์สื่อโซเชียลเนี่ยก็คือจุดนี้ต้องระวังครับก็คือเรื่องของ Grab นะครับหรือว่า Food Panda ทั้งหลายนะครับหรือพนักงานที่รับส่งอาหารเนี่ยคือจริงๆอยู่พี่น้องคนไทยเนี่ยก็คือตอนนี้เป็นยังไงครับ เก็บตัวอยู่ในบ้าน กักตัวอยู่ในบ้านใช่ไหมครับแล้วเวลามีการสั่งอาหารก็เดี๋ยวนี้มันสะดวกนะครับมีการสั่ง Delivery อะไรก็ตามเนี่ยแต่บุคคลเหล่านี้เนี่ยครับที่เป็นผู้ส่งอาหารเนี่ย อย่าลืมนะครับว่าภาพที่ส่งมาทางสื่อโซเชียลเนี่ยคือเขาก็ไปยืนออกันถูกไหมครับไปยืนออกันหน้าร้านเพื่อจะไปเอา เพื่อที่จะไปรับไอตัวอาหารเนี่ยแล้วไปส่งกระจายตามบ้านนะครับนั่นเองก็ อาจจะต้องมีมาตรการออกมาคุมคุมเข้มมากกว่านี้นะครับสำหรับในส่วนของแต่ละบริษัทที่ทำหน้าที่เป็น บริษัท Delivery พวกนี้นะครับไม่งั้นไม่งั้นกลายเป็นว่าบุคคลเหล่านี้จะเป็นติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยจะกลายเป็นตัวแพร่เชื้อเลยนะครับกระจายออกไปให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยที่อยู่ตามบ้านนะครับเรียกว่าที่เขาแซวกันในโลกโซเชียลนะครับก็คือ รับส่งเชื้อถึงบ้านนะครับว่างั้นเถอะนะครับโอ้โหอยู่บ้านเชื้อก็มาถึงได้นะครับนั่นเองก็ ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่จะต้องระวังนะครับนั่นเองแล้วก็ไปหาวิธีการป้องกันนะครับ ตอนนี้ในส่วนของ หน้ากากผ้าผมมาคุยเรื่องหน้ากากผ้านิดนึงเพราะวันนี้ยังไม่ต่อยังไม่จบนะครับยังต่อเนื่องกันนิดนึง ที่โชว์อยู่ข้างหลังนี้ก็คือนี่ผมก็รับ รับมาต่อเนื่องนะครับจากคราวที่แล้วก็เป็นชุดของ รุ่นพี่ผมนะครับที่ไปรับมาแล้วก็ช่วยกันทำอันนี้ก็ไม่เป็นไรผมก็ถือว่าไหนๆก็ช่วยกันมาแล้วก็ช่วยกันต่อไปนะครับก็เขามีมาเรื่อยๆหน้ากากผ้าชุดนี้ก็คืออย่างที่อย่างที่บอกไปทุกครั้งนะครับก็คือเราทำแจกให้กับบุคลากร แพทย์พยาบาลนะครับของมอหาดใหญ่ ก็ผมก็มีหน้าที่นำมาเย็บอย่างนี้นะครับเป็นชิ้นแล้วก็เดี๋ยวในส่วนของการใส่สายเนี่ยก็เดี๋ยวเขาจะไปใส่สายของเขาอีกนะครับจะมีทีมหนึ่งรับผิดชอบไปแล้วก็ ช่วยเท่าที่ช่วยได้ผมก็แบ่งเวลาทำให้นะครับ วันละนิดวันละหน่อยนะครับแบ่งเวลาทำให้เขาตอนนี้หน้ากากผ้าเนี่ยยังยังเป็นอะไรที่ก่อนหน้านี้ก็ยังมีข่าวออกมา เล็ดลอดออกมาอยู่นะครับว่าในวงการแพทย์ตอนนี้ก็ยังขาดแคลนอยู่แล้วก็ ผมฟังของท่านวิษณุเครืองามนะครับรัฐมนตรีวิษณุเครืองามเนี่ยเมื่อประมาณ นี้วันที่หนึ่งใช่ไหมครับเมื่อวันถ้าจำไม่ผิดเมื่อวันซืนเนี่ย ก็ฟังจากศูนย์สบคเหมือนกันนะครับท่านก็มาชี้แจงเรื่องตัวหน้ากากอนามัยท่านบอกว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของหน้ากากอนามัยเนี่ยก็คือ จะมีสองหน่วยงานที่เข้ามาดูแลโดยตรงเลยตอนนี้ก็คือสาธารณสุขกับ กระทรวงมหาดไทยนะครับคือเมื่อก่อนจะเป็นกระทรวงพาณิชย์แต่ว่าไม่รู้จะด้วยเหตุอะไรก็ตามนะครับคุมไม่อยู่ตอนนั้นจำได้ไหมจำได้ใช่ไหมครับช่วงหนึ่งที่หน้ากากขาดตลาดเลยทำอะไรก็ไม่ได้นะครับตอนนี้เหมือนกับท่านนายกก็ไปปรับแผนใหม่นะครับก็ดึงกลับมานะครับให้อยู่ในความดูแลของสาธารณสุขกับมหาดไทย โดยผลิตท่านพูดถึงยอดผลิตนะครับท่านวิษณุเครืองามเนี่ยท่านพูดถึงยอดผลิตต่อวันเนี่ยในโรงงานในประเทศไทยนะครับสองล้านสามแสนชิ้นอ่านะครับโดยล้านสามเนี่ยจะเป็นของสาธารณสุขรับผิดชอบไปนะครับตอนนี้แล้วก็ อีกล้านหนึ่งเนี่ยเป็นของกระทรวงมหาดไทยคือตอนนี้ท่านดึงกลับมาแล้วปรับระบบโครงสร้างใหม่นะครับก็คือ ล้านสามสาธารณสุขเนี่ยก็คือ นำไปแล้วเนี่ยไปแจกจ่ายให้กับ โรงพยาบาลสถานพยาบาลทั่วประเทศเลยนะครับหมอพยาบาลเรียกว่าให้สาธารณสุขเนี่ยรับผิดชอบไปส่วนในส่วนของมหาดไทยเนี่ยก็คือ หนึ่งล้านชิ้นเนี่ย ต่อวันนะครับก็คือนำไปให้กับ ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับพวกอสมพวกตำรวจที่ตั้งด่านแล้วก็ ใครก็ตามที่จะต้องใช้ที่ไม่ใช่ทีมแพทย์พยาบาลนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของมหาดไทยแล้วก็เห็นว่ารอบนี้เนี่ยท่านวิษณุบอกว่า มีการเรียกว่าดึงกลับเข้ามาแล้วเนี่ยดึงกลับมารับผิดชอบแล้วเนี่ยก็คือให้ยิงตรงในลักษณะที่ว่า มีการลงชื่อผู้รับผู้ส่งกันแบบเรียกว่าตัวถึงตัวเลยนะครับจะไม่ผ่านใครละตรงนี้นะครับแล้วก็ให้ทางบริษัทไปรษณีย์ไทยเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบในการขนส่ง ก็ท่านบอกว่าประมาณสัก สามสี่ วันเนี่ยเรื่องหน้ากากอนามัยเนี่ยน่าจะ หมดปัญหานะครับเรื่องขาดแคลนสำหรับสถานพยาบาลต่างๆก็เดี๋ยวเราดูเราดูต่อไปนะครับว่าหลังจากนี้ไปสถานการณ์หน้ากากเนี่ยหน้ากากอนามัยที่แพทย์ต้องใช้เนี่ยจะดีขึ้นไหมนะครับแต่ผมคิดว่า ถ้าท่านดึงกลับมาแบบนี้แล้วเนี่ยแล้วบริหารจัดการลักษณะแบบนี้เนี่ยก็น่าที่จะ หมดปัญหาเรื่องนี้ไปได้นะครับแล้วก็เมื่อสถานการณ์ เรื่องการขาดแคลนหน้ากากอนามัยในโรงพยาบาลเข้าสู่สภาวะปกติแล้วเนี่ยคือไม่ขาดแคลนไม่อะไรไม่อะไรแล้วเนี่ย ก็จะค่อยนำหน้ากากอนามัยที่ได้จากโรงงานตรงนี้นะครับตอนนี้เป็นสินค้าควบคุมนะครับก็ค่อยนำออกจำหน่ายตามท้องตลาดให้กับประชาชนได้ใช้นะครับคือตอนนี้เรียกว่า นำออกมาทำผลิตออกมาแล้วเนี่ยส่งตรงไปยังโรงพยาบาลก่อนแล้วก็ให้กับหน่วยงานพวกอสมตำรวจทหารที่ตั้งด่านเนี่ยซึ่งถือเป็นแนวหน้านะครับที่จะต้อง เจอเป็นนักรบ แนวหน้าเลยนะครับที่จะต้องต่อสู้กับ ไวรัสตัวนี้นะครับเอาไปใช้ก่อนนะครับนั่นเองแล้วก็เมื่อสถานการณ์ทางนั้นปกติแล้วเนี่ยจึงค่อยเอากลับมาให้กับประชาชนนะครับส่วนคนที่ทั่วๆไปนะครับที่ไม่ได้ติดเชื้อหรือว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่จะต้อง หรืออยู่ในสถานการณ์เสี่ยงนะครับก็ใช้หน้ากากผ้าธรรมดาแบบนี้ไปนะครับเหมือนอย่างพวกผมเวลาเดี๋ยวนี้ออกไปข้างนอกก็ใช้หน้ากากผ้าแบบนี้กันนะครับนั่นเองปิดสักนิดนึงนะครับนั่นเอง ทีนี้ในส่วนของเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ยตอนนี้ก็ระบาดไปทั่วก็เรียกว่าระแวงกันเลยนะครับ ผมคิดว่าไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับผมคุยไลน์เจอในเฟซหลายคนก็เดี๋ยวนี้กลายเป็นไซโคนะครับ เขาเรียกว่าอะไรไซโคจิตตกเดี๋ยวนี้ไม่รู้อะไรนะครับกังวลไปหมดเช้าตื่นมาเสียงแหบ เช้าตื่นมารู้สึกมีไข้เป็นหวัดนี่เริ่มกังวลแล้วครับเจ็บคออะไรแบบนี้เอ้ยตายแล้วเราติดเชื้อหรือเปล่าเนี่ย วันก่อนคุยไลน์กับเพื่อนนะครับในกลุ่มเขาก็ยังบอกเลยว่าเหมือนตัวเองทุกวันนี้ไม่รู้ตัวเองติดเชื้อหรือเปล่านะครับอาจจะติดเชื้ออยู่แต่ไม่ออกยังไม่ออกอาการเพราะว่า มันเป็นไปได้ตามที่เราฟังข่าวนะครับบางคนติดเชื้อแล้วแต่ยังไม่ออกอาการนะครับหรือไม่มีอาการไม่มีไม่มีอะไรเลยก็ปกติก็ยัง ก็กลายเป็นจิตตกเดี๋ยวนี้อย่างที่บอกไปนะครับเช้าตื่นมาหรือบางทีเริ่มรู้สึกวันนี้เหมือนมีอะไรไม่ค่อยสบายตัวเนี่ยเริ่มกังวลแล้วนะครับเอ๊ะเราเราติดเชื้อหรือเปล่านั่นเองตอนนี้กลายเป็นแบบ จิตหลอนไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ใครต่อใครก็กังวลนะครับเรื่องของไอ้ตัวโควิดตัวนี้ก็ยังฝากเตือนเพื่อนๆต่อนะครับว่า ไม่จำเป็นจริงอย่าออกจากบ้านนะครับแล้วก็ออกไปแล้วเนี่ยคือรีบซื้อแล้วรีบเข้าบ้านเท่านั้นเองแล้วก็ป้องกันตัวเองนิดนึง เว้นระยะห่างเวลาไปซื้ออะไรก็ตามเนี่ยเว้นระยะห่างแต่ก็อย่างที่บอกนะครับบางครั้ง เราไม่มีทางรู้เลยว่าการที่เรา ถ้าเรายังออกไปมากๆออกไปทีๆเนี่ยโอกาสที่เราจะไปพบปะใครก็ตามที่เขาอาจจะมีเชื้ออยู่แล้วเราไม่รู้ถูกไหมครับเราอาจจะไปอยู่ใกล้เขาอย่างเงี้ย มันก็สุ่มเสี่ยงก็เรียกว่าออกไปให้น้อยแล้วเวลาออกไปเนี่ยก็คือดูซ้ายดูขวาพยายามพยายามเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับที่จะไปอยู่ใกล้ๆบุคคลอื่นเว้นระยะห่างนิดนึงนะครับตอนนั้นเองมันก็เป็นโอกาสลดโอกาสในการที่เราจะติดเชื้อนะครับนั่นเองจากคนภายนอกเข้ามาสู่ในบ้านเรานั่นเองอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของในส่วนของสถานการณ์โควิดแล้วก็เรื่องหน้ากากผ้าที่ยังต้องตามกันต่อไปนะครับเพราะว่าเป็นปัญหาดราม่ามากนะครับหน้ากากผ้าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบไม่นึกว่าจะมีวันนี้นะครับว่ามันจะขาดแคลนถึงขนาดนี้นะครับแล้วก็ ในส่วนของแพทย์พยาบาลก็ยังจำเป็นต้องใช้นะครับตรงนี้สำคัญมากๆรูปแบบการทำงานบริษัทเอกชนเดี๋ยวนี้ก็ปรับนะครับเหมือนอย่างของน้องชายผมเนี่ยทำงานเอกชนตอนนี้ก็เขาก็มีการบริษัทเขามีการปรับก็คือว่าให้สลับกันนะครับมีชุดหนึ่งทำงานที่บ้าน อีกชุดหนึ่งก็อยู่ที่สำนักงานส่วนชุดที่สำนักงานเนี่ยก็คือจะมีการ อาจจะถ้ามีหลายชั้นบริษัทใช่ไหมครับก็อยู่ทำงานคนละชั้นหรือว่าแยกโต๊ะห่างกันนั่นเองแล้วก็หมุนเวียน นะครับอาจจะชุดนี้ทำที่บริษัทหนึ่งอาทิตย์แล้วก็สลับไปทำที่บ้านอีกหนึ่งอาทิตย์สลับกันนะครับ ส่วนของพี่สาวผมเนี่ยก็คือเขาอยู่ในส่วนของราชการในส่วนของด่าน ตรวจคนข้ามแดนนะครับที่ ปะดังเบซาเพราะว่าบ้านผมอยู่หาดใหญ่ใช่ไหมครับพี่สาวผมทำอยู่ปะดังเบซาเนี่ยก็ตอนนี้ด่านปิดแล้วเพราะว่า พรมแดนต่างๆผมคิดว่าทั่วประเทศนะครับตอนนี้ทั่วโลกเลยปิดหมดแล้วนะครับตอนนี้คือแต่ละประเทศเขาก็ต้องกักกันไว้ก่อนนะครับปิดไว้ไม่ให้คนเข้าคนออกนะครับนั่นเองก็พอปิดอย่างนี้ปุ๊บตอนนี้สำนักงานก็ไม่มีใครเข้าใครออกก็ใช้วิธีการแต่ต้องมีต้องมีคนอยู่เวร ก็สลับกันนะครับพี่สาวบอกว่าก็สลับกับเจ้าหน้าที่นะครับสามวันห้าวันก็สลับกันก็ว่ากันไปนะมันเองก็ใช้วิธีการอย่างนี้ ส่วนทางผมเองก็ทำอยู่ที่บ้านอยู่แล้วพี่ชายก็ทำที่บ้านก็ต้องระวังเท่านั้นเอง บางทีเราออกไปซื้อของอะไรก็สุ่มเสี่ยงตอนนี้ก็พยายามเฝ้าดูสถานการณ์ในหาดใหญ่นะครับ ก็มีข่าวออกมาเรื่อยๆเดี๋ยวโซนตรงโน้นโซนตรงนี้เป็นจุดที่ต้องล่อแหลมอะไรก็ตามเนี่ยให้พบ โซนตรงโน้นพบผู้ติดเชื้อใครที่ไปอยู่ในโซนนั้นภายในช่วงเวลานั้นเวลานี้จะต้องคอยระวัง ให้กักตัวเองมันก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับก็ต้องตามข่าวแล้วมันก็จะนำมาซึ่งข่าวบางทีข่าวลวงข่าวเท็จข่าวอะไรก็ยังเน้นเรื่องข่าวอยู่นะครับผมผมยังเน้นเรื่องหน้ากากที่คุยมานะครับ แพทย์จะต้องได้ก่อนตรงนี้นะครับเพราะแพทย์เนี่ยสถานพยาบาลจริงๆพูดถึงสถานพยาบาลเนี่ยนิดนึง ไม่ใช่ทีมแพทย์กับพยาบาลเท่านั้นนะครับต้องรวมถึงบุคลากรที่ทำอยู่ในโรงพยาบาลนะครับพวกแม่บ้านคนทำความสะอาดนะครับคนที่คอยเก็บ ไอ้วัสดุต่างๆติดเชื้อต่างๆพวกนี้ก็ต้องมีให้นะครับนั่นเองก็เรียกว่าหน้ากากเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะแค่แพทย์กับพยาบาลนะครับแต่เป็นพวกแม่บ้านหรือคนที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลด้วยเพราะว่า กลุ่มคนเหล่านั้นคือกลุ่มเสี่ยงนะครับอย่าลืมว่าที่เราเคยบอกไปเสมอว่าถ้าแพทย์หนึ่งคนติดใช่ไหมครับคนที่อยู่รอบๆแพทย์ท่านนั้นเนี่ยก็ต้องคอยกักตัวไปด้วย มันไม่ใช่แค่แพทย์พยาบาลรวมถึง แม่บ้านคนทำความสะอาดด้วยเพราะถ้าแม่บ้านหรือคนทำความสะอาดติดอย่าลืมนะครับ คนที่อยู่รอบข้างเขาของแม่บ้านคนทำความสะอาดก็คือหมอพยาบาลก็ต้องคอยกักตัวไปด้วยฉะนั้นแล้วหน้ากากอนามัยเนี่ย สำคัญสุดคือต้องส่งไปยังสถานพยาบาลก่อนนะครับนั่นเอง ซึ่งเป็นเป็นด่านหน้าเลยที่ต้องเอาไว้ป้องกันนะครับตรงนั้นสำหรับสำหรับนักรบของเรานั่นเองนักรบในในเขาเรียกนักรบชุดกราวนะครับนั่นเองอันนี้ก็ตามกันนะครับเรื่องหน้ากากส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของข่าวปลอมข่าวปลอมนี้ก็ ก็คุยกันมาหลายครั้งนะครับเดี๋ยวนี้สื่อโซเชียลอย่างที่บอกมันไปเร็วมาเร็วนะครับบางทีข่าวอะไรลงมาเนี่ยเราไม่ทันรู้ว่าจริงไม่จริงนะครับแชร์ต่อละอันนี้ไม่ได้นะครับ ต้องตามนิดนึงพูดถึงข่าวปลอมเนี่ยเดี๋ยวคุยนิดนึงนะครับวันก่อนประมาณสัก สามสี่ วันก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีข่าวจำได้ไหมครับที่ลงในเฟซใหญ่เลยบอกว่า ทางการไทยเนี่ยจะส่งเครื่องบิน ไปรบไม่ใช่ไปรบไปรับ ส่งเครื่องบินทางการไทยนะครับจะส่งเครื่องบินเนี่ยไปรับนักศึกษาหรือไม่ใช่นักศึกษาหรือประชาชนประชาชนคนไทยนี่แหละที่อยู่อิตาลี เจ็ดพัน กว่าคนนะครับไอ้ตรงนั้นโอ้โหลงกัน ด่ารัฐบาลกันเละเลยนะครับว่าโอ้โหนู่นนี่นั่นนะครับว่าเอาเงินไม่ใช่เอาเงินนะครับว่าเอาคนในประเทศให้รอดก่อนดีไหมแล้วจะไปเอาเขากลับเข้ามานู่นนี่นั่นอะไรยังไงก็ตามเนี่ย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมคุยเป็นสองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือว่าถ้าเป็นจริงนะครับยังไงก็ต้องรับกลับมา จะกลับมาทางไหนก็ตามนะครับจะให้เขากลับมาเองหรือยังไงก็ตามเนี่ยคือต้องรับเพราะเขาเป็นคนไทยนะครับโดยความเป็นจริงแล้วเขามีสิทธิ์นะครับคนไทยมีสิทธิ์ทุกคนมีสิทธิ์นะครับคนไทยที่เป็นคนไทยเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเดินทางเข้าประเทศนะครับ ทีนี้วันนั้นในสื่อโซเชียลที่ลงในเฟซเนี่ยโอ้โหด่ากันใหญ่เลยบอกไม่ให้เอาเข้ามานะครับอย่าอย่านำกลับเข้ามาเพราะคนในประเทศก็แย่แล้วอะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันก็ไม่ถูกผมบอกเลยนะครับไม่ได้เข้าข้างใครนะครับแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามในเมื่อเป็นคนไทยเนี่ย ประเทศไทยไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกว่าไม่รับกลับเข้ามานะครับเขาเป็นพลเมืองคนไทยก็ต้องรับกลับเข้ามา ส่วนในเรื่องที่ว่า เจ็ดพัน กว่าคนอะไรก็ตามแล้วทางการไทยต้องส่งเครื่องไปรับเนี่ยไอ้นี้ท่านวิษณุ รัฐมนตรีวิษณุเครืองามออกมาบอกแล้วนะครับว่าไม่จริงนะครับ ไม่รู้ไปเอาข่าวมาจากไหนนะครับลือไปลือมานะครับคือมีคนกลับมาจริงนะครับแต่ว่าเป็นคนกลุ่มเล็กๆทยอยกันกลับมานะครับแล้วก็ไม่ได้ส่งเครื่องบินไปรับใดๆทั้งสิ้น แล้วพอกลับมาเนี่ยก็จะมีมาตรการในการคัดกรองนะครับจริงๆเขาคัดกรองตั้งแต่ก่อนออกจากประเทศต้นทางนะครับ แล้วมาถึงประเทศเราเนี่ยก็คือเราก็ต้องคัดกรองแล้วก็แยกตัวกักกันนะครับเขาก็จะมี ทางรัฐบาลก็จะมีมาตรการในการ กักกันตรงนั้นอยู่แล้วนะครับนั่นเอง ไอ้เรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่ไม่รู้ส่งกันไปส่งกันมานะครับ fake news ว่างั้นเถอะข่าวปลอมนะครับนั่นเอง อีกเรื่องหนึ่งล่าสุดเลยเร็วๆนี้เมื่อวานหรือเมื่อวานซืนเนี่ยผมจำไม่ได้เมื่อวานหรือเมื่อวานนะครับเรื่องที่ว่ามีกองทัพเรือของงบซื้อเรือเรือรบ หกพัน กว่าล้านอะไรสักอย่างเนี่ยครับ ผมเห็นแล้วล่ะครับแวบๆในเฟซ ก็เรียบร้อยนะครับโดนด่าไปตามระเบียบนะครับโดนโอ้วิจารณ์ในเฟซเนี่ยเละเทะเลยนะครับแต่ปรากฏว่าพอช่วงเย็นๆหน่อยเนี่ยก็ ทางกองทัพเรือเนี่ยก็ออกมาชี้แจงนะครับว่ามันคนละเรื่องเลยนะครับไม่ใช่นะครับเขาออกมาชี้แจงว่าไอ้เรื่องงบในการจัดซื้อเรือรบลำนี้เนี่ยเรื่องนี้คืออนุมัติไปตั้งแต่ปีสองปีที่แล้วนะครับนั่นเองคือเรียกว่าสั่งซื้อไปแล้วแต่รอบนี้ที่เอาเข้ามาคุยใน ในคอรอมอรอบนี้เนี่ยไม่ได้มาของงบเพิ่มนะครับเพียงแต่ว่ามาขอในแง่ที่ว่าให้เตรียมกำลังพลนะครับในการที่จะไปตรวจรับเรือ นะครับ ไปตรวจรับเรือแล้วก็ ส่งกำลังพลไปเรียนรู้นะครับ ไปฝึก เพราะว่าเป็นเรือรบลำใหม่ใช่ไหมครับ คือให้มาขอไปขอครม.เนี่ย ให้เตรียมกำลังพลไว้ก่อน เมื่อสถานการณ์โควิด ตัวนี้ สิบเก้า เนี่ยมันมันมันซาลงมันดีขึ้นเนี่ยก็ค่อยส่งกำลังพลไปนะครับนั่นเองกลายเป็นว่าเห็นไหมครับข่าวมันออกมาไปในไปในลักษณะที่ว่ามาของงบ หกพัน กว่าล้านในการซื้อเรือในสถานการณ์ในสถานการณ์ที่ตอนนี้ประเทศไทยเป็นยังไงกำลังเผชิญหน้ากับโควิดอยู่ น่าจะเอางบตัวนี้ไปซื้อเครื่องมือการแพทย์นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ เรียบร้อยไปตามระเบียบโรงเรียนประเทศไทยนะครับโดนด่ากันไปเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วการชี้แจงก็จึงค่อยออกมานะครับนั่นเองก็ระวังกันให้ดีนะครับตรงนี้นะครับ หลายๆเรื่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะยังไงข่าวจริงข่าวเท็จข่าวปลอมเนี่ยโอ้ปนกันหมดนะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงนะครับ นอกจากเรื่องเรือรบที่ว่าแล้วนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของการลงทะเบียน รับเงิน ห้าพัน บาทจำได้ใช่ไหมครับ เราจะไม่ทิ้งกันอะไรสักอย่างเนี่ยตรงเราจะไม่ทิ้งกันนะครับ ตรงนี้ รับเงิน ห้าพัน บาท สาม เดือนลงทะเบียน ยังมีนะครับ ผมเห็นในเฟซวันก่อนเมื่อวานหรือเมื่อวานซืนยังมีบางคนนะครับ ยังไม่รู้นะครับว่า เขารับทุกคนนะครับ ถ้าไม่ว่า พี่น้องคนไทยคนไหนก็ตาม ถ้าเข้าเงื่อนไขเนี่ยเขารับเขารับหมดนะครับ คือเขาคือลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยกี่สิบล้านคนก็ตามเนี่ยเขาต้องไปคัดกรองก่อน พอคัดกรองเสร็จแล้วได้กี่คนก็เท่านั้นนะครับ ไม่มีจำกัดนะครับ แต่ยังมีบางคนเนี่ยยังเข้าใจว่ารับแค่สามล้านคนนะครับ ดูดูนะครับว่า มันมันมันเป็นอะไรที่ยังยังคลาดเคลื่อนแล้วยังได้รับข้อมูลแบบไม่ตรงนะครับ แล้วยังเข้าใจผิดผิดกันอยู่เลยนะครับ ยังมีคนไทยบางคนที่ยังเข้าใจว่าเขาเอาแค่สามล้านคน ลงทะเบียนเป็นสิบล้านคนก็เขียนมาในในใน เฟซบุ๊ก มาด่ารัฐบาลนะครับ บอกว่าเนี่ย คิดได้ยังไงเขาลงกันเป็นสิบ ยี่สิบล้าน แต่มาคัดเลือกแค่สามล้านคนอะไรแบบนี้นะครับ จริงๆผมบอกเลยว่าผมไม่ได้อิงการเมืองใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับว่าเป็นรัฐบาลลุงตู่หรือไม่ลุงตู่นะครับ ตอนนี้ไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลมาเป็นผู้นำรัฐบาลตอนนี้เนี่ยเราคนไทยจะต้องช่วยกันนะครับ มันไม่ใช่นาทีที่จะต้องมานั่ง ไม่ชอบคนนี้ไม่ชอบคนนั้นอะไรก็ตามนะครับ ใครมาเป็น นายกตอนนี้ก็คือแบกรับภาระในการนำพาประเทศให้รอดนะครับ ช่วงนี้นะครับ แต่เราคนไทยพี่น้องคนไทยต้องช่วยกันนะครับ จะชอบไม่ชอบเขาเราไม่เกี่ยวนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับเขาแต่มันเกี่ยวกับตัวเราแล้วเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับ ก็ ช่วยๆกันนะครับ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเรื่องข่าวปลอมเรื่องอะไรพวกนี้เนี่ย จริงๆบางครั้งข่าวออกมาในเฟซเนี่ยมันเร็วมาก เราไม่รู้จริงไม่จริงนะครับ อ่านสักนิดนึงก่อน อย่าดูแต่พาดหัวข่าวแล้วก็แชร์ต่อกันเลยนะครับ ลองอ่านดูว่าเนื้อหาที่เขานำมาลงเนี่ย มันมาจากแหล่งไหนน่าเชื่อถือไหมนะครับ ถ้าไม่ใช่สำนักข่าว ผมยังเน้นเหมือนเดิมนะ พี่น้องคนไทยพยายามดูจากเว็บสำนักข่าวนะครับ หรือพยายามดูทีวีให้ได้เยอะๆนะครับ เพราะว่าข้อมูลจากทางทีวีที่มาจากสำนักข่าวเนี่ยหรือจากเว็บไซต์ของสำนักข่าวเนี่ยจะค่อนข้างเชื่อถือได้นะครับ เพราะว่าสำนักข่าว ทางทีวีหรือทางเว็บไซต์เนี่ยเขาจะมีการกลั่นกรองก่อนแล้วนะครับ ก่อนที่จะนำเสนอ ไม่ใช่ไปเอาข่าวจากใครไม่รู้ส่งกันมาทางไลน์หรือทางเฟซ ซึ่งเราไม่รู้จักหรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนเราแต่ส่งต่อกันมาเนี่ยซึ่งมันเป็นข่าวที่เป็นยังไงครับ เราไม่มีทางรู้เลยว่าจริงไม่จริงแล้วเราก็เชื่อไปซะละแล้วส่งต่อนะครับ อันนี้ไม่เอานะครับ เลิกได้แล้วนะครับ พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยไม่ควรจะมีแล้วข่าวข่าวปลอมหรือ fake news เนี่ยมันก็จะแพร่ระบาดไวนะครับ เร็วพอๆกับไวรัสเผลอๆเร็วกว่าไวรัสอีกนะครับ นั่นเอง ก็ฝากไว้นะครับ แล้วก็ยังคงต้องสู้ต่อไปนะครับ แล้วก็รอดูว่าตอนนี้ท่านนายกกับทีมบริหารเนี่ยท่าน จะนำพาประเทศไทยไปทางไหนต่อนะครับ จะมีประกาศเคอร์ฟิวหรือเปล่านะครับ ต้องรอดูต่อนะครับว่า ถ้าสถานการณ์ของการติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เนี่ยยังไม่ดีขึ้นนะครับ ยังยังคงเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย เราจะทำงานยังไงต่อไปนะครับ แล้วก็จริงๆสำคัญก็คืออยากจะบอกพี่น้องคนไทยนะครับว่า ช่วยกันนะครับ ตอนนี้ขอความร่วมมือก็จริง แต่ว่าจริงๆ อย่าให้ถึงขั้นเคอร์ฟิวเลยนะครับ เราเองต้องรู้จักป้องกันตัวเองนะครับ ว่าถ้าไม่จำเป็น งดนะครับ ไปนั่งกิน อาหารในร้านข้างนอกนะครับ ซื้ออาหารแล้วรีบกลับเข้าบ้านนะครับ นั่นเองออกเท่าที่จำเป็นนะครับ นั่นเองแล้วก็ เว้นระยะห่างจากคนที่เราไปเจอข้างนอกนะครับ พยายามเลี่ยงการสัมผัสนะครับ นั่นเองก็จะเป็นการลดเปอร์เซ็นต์ในการติดเชื้อ เพราะตอนนี้โรคนี้มันน่ากลัวนะครับ อิตาลีก็ตายกันเป็นเบืออย่างที่บอกนะครับ ไม่พูดแล้วนะครับ เพราะพูดไปหลายคลิปก่อนแล้วนะครับ ก็เรียกว่าทั่วโลกนะครับ ตอนนี้ก็ต่อสู้กับโรคตรงนี้กันอยู่นะครับ เพื่อจะเอาชนะนะครับ นั่นเอง ก็ฝากไว้นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ประเทศไทยจะต้องชนะ คนไทยจะต้องชนะ เราก็ต้องช่วยกันนะครับ อย่าปล่อยให้รัฐบาล กับเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานรัฐทำงานกันตามลำพังนะครับ เราคนไทยต้องช่วยกันนะครับ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับผม สวัสดีครับ